สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาสู่ช่อง Maenu channel ค่ะเหมือนเดิมนะคะทุกคนนี่แต่ที่เห็นแบบแปลกตาสำหรับหนูวันนี้นะคะก็คือ Amazing มากๆ แกะสลักแตงโมค่ะทุกคนนี่วันนี้หนูแกะสลักลูกแตงนะคะทุกคน นี่เป็นครั้งแรกของหนูเลยหนูตั้งใจว่าจะทำเป็นรูปห้องค่ะทุกคนแต่มันออกมากลายเป็นรูปเป็ดหรือว่าเป็นลูกไก่หรือว่าเป็น ดูอีกทีมันเต่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคนนะทุกคนมองเห็นเราเป็นแบบไหนกะคอมเมนต์ข้างล่างนะคะหนูยินดีรับฟังทุกคนค่ะค่ะสำหรับวันนี้นี่ หนูจะมากินแตงโมนะคะกับทุกคนนะคะมาค่ะ ชวนทุกคนมากินด้วยกันนะคะไม่รอช้า มากินกันเลยนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้ทอดปีกน่องออกมากินแล้วนะคะ ไม่รู้จะนอกหรือจะห้องนะคะทุกคนนะ ต้องแบะนะทุกคนนะ มันชิ้นใหญ่ นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่มากๆ ตอนนี้มันอยู่บนโต๊ะนะทุกคนนะ <laughs> ทุกคนดู ตอนนี้มันเลื่อนแล้วมันเป็นตัวอะไร นี่ <laughs> ทุกคนว่าอยู่มันตัวอะไรคะ อยู่มันเต่าไหม กินว่าเต่าก่อนเนาะ นี่ค่ะทุกคน เหลือ3ชิ้นนะคะ3ชิ้นแค่นี้ มันอิ่มมากๆนะคะทุกคนนะ แตงโมครึ่งลูกนะคะแล้วก็ แถม ครึ่งลูกของ ส่วนที่เอามาทำตัวแล้วก็ส่วนที่ว่าเป็น2ชิ้นข้างๆตรงนี้นะคะ ปาก็ไปก็เกือบลูกนะคะทุกคนนะ ก็ มันก็อาจจะ เยอะพอสมควรสำหรับกิน1คนนะคะ นี่ก็เอาเป็นว่าเหลือ3ชิ้นค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะดีใจมากๆที่ทุกคนเข้ามารับชมนะคะแล้วก็ติดตาม ช่อง Maenu channel นะคะ นี่จริงๆขั้นตอนการทำทุกอย่างนะคะหนูก็ทำโชว์อยู่ใน YouTube Short นะคะทุกคนสามารถไปดูกันได้นะคะเข้าไปรับชมกันได้เลยใน YouTube Short ของช่อง Maenu channel นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะคิดสิ่งไรก็ประสบความสำเร็จนะคะทุกคนค่ะฝากกดlike กดshare กด subscribe ให้กับช่อง Maenu channel ด้วยนะคะหวังว่าโอกาสหน้าเราคงจะได้เจอกันอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย